อิงฟ้า วราหะ ให้เรียกเธอว่าเสี่ยฟ้า รวยแค่ไหนดูได้จากภาษีที่จ่าย อัปเดตวงการบันเทิงไทยและต่างประเทศ เมื่อโลกนี้คือละคร โดยร้านมายองครับ ขึ้นแท่นเป็นนางงามอันดับหนึ่งของเมืองไทยไปแล้วนะครับ สำหรับอิงฟ้า วราหะ รองอันดับหนึ่ง มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล และมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลนะครับ ได้ออกมาประกาศขึ้นค่าตัวอย่างเป็นทางการแล้ว โดยเริ่มวันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้เป็นต้นไป แต่เมื่อพูดถึงประเด็นการขึ้นค่าตัวแล้ว หลายคนก็อาจจะสงสัยว่า อิงฟ้า วราหะ หรือเสี่ยฟ้าของเรานั้นรวยระดับไหน แม้ไม่ทราบตัวเลขเงินเก็บสุทธิแน่ๆ เพราะถือเป็นสิทธิส่วนบุคคลครับ แต่หากย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆ ที่เสี่ยฟ้าไลฟ์สดจะพบว่าสาวอิงฟ้านั้นเคยเสียภาษีต่อเดือนสูงถึง เจ็ดแสน บาทกันเลยทีเดียวครับ
อัปเดตวงการบันเทิงไทยและต่างประเทศเมื่อโลกนี้คือละคร โดยร้าน มายอง